วัสดีชาว Galaxy วันนี้เรานำตัวของ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า มาแกะกล่องให้ทุกคนชม สำหรับตัวของ เอ เก้า ตัวนี้อยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อุปกรณ์ในกล่องมีแค่สายชาร์จอย่างเดียว คุณต้องซื้อตัวของหัวชาร์จเพิ่มเหมือนเดิม แต่มาตอนนี้จะมีตัวของอะแดปเตอร์แถมให้ มีจำนวนจำกัดนะ รุ่นนี้ซีรีส์นี้มีแค่สีดำหรือว่ากาไฟอย่างเดียวนะ เรามาดูในกล่องเลยว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกก็ตัวเครื่องนี่แหละ น้องก็จะทำการแกะ แกะ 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 แกะออกมา ว้าว สีสีกาไฟ ดูกล้องสิ เหมือน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เลย มาดูดูว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ไงสายชาร์จของเราเป็น C to C นะ เอาเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่าไม่มีอะแดปเตอร์ รุ่นต่อไปเป็น Samsung Galaxy เอ เก้า Plus นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอากรีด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 เลยกรีดเลยอ่าหาที่กรีดไม่เจอสิ ไม่ใช่แบบเดิมแล้วสิ มันต้องกรีดด้านบนแหมกรีดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ สำหรับตัวของ เอ เก้า Plus เขาให้แบตเตอรี่มาถึง เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์และมีความจำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แรม แปด จิก เพิ่มแรมพัดได้ หก จิก ชาร์จด่วน สิบห้า วัตต์นะ บอกเลย CPU เป็น
ซี
Snap หกเก้าห้า นะ เอามาดูตัวเครื่องกันเลยครับว่าสเปคนี้ลำโพงถึง สี่ ตัวเลยทีเดียวจูนโดย Dolby Atmos นะ ส่วนตัวของ เอ เก้า นะครับ จะมีความจำอยู่ที่ หกสิบสี่ จิก แรม สี่ จิก แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์มาด้วยลำโพง สอง ตัว และชาร์จด่วน สิบห้า วัตต์ ในกล่องก็มีแค่สายชาร์จอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวเครื่องอัพ เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์แต่เราไม่แนะนำนะครับ เครื่องอืด หน้าจอของ เอ เก้า Plus อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว และตัว เอ เก้า อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้ว เอ เก้า Plus รองรับ ห้าจี ส่วน เอ เก้า รองรับแค่ สี่จี เท่านั้นนะ ใครสนใจทักมา inbox เข้ามาสอบถามได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ และสเปคเป็นยังไง และที่ลืมบอกไปสำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอ เก้า และ เอ เก้า Plus สามารถร่วมกับตัวของ Samsung Finance Plus ได้แล้วนะ เพียงแค่นำบัตรประชาชนใบเดียวเข้ามาติดต่อสอบถาม สาม นาทีรู้เรื่อง ได้รับเครื่องกลับไปใช้แน่นอนบาย